สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลา ตัวนี้เป็น รุ่น ซี แซด ราง เค ทู นะครับ รุ่น ซี แซด ราง เค ทู ตัวนี้ราคา สองพันแปดร้อย นะครับ สองพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ เราจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ของมีพร้อมส่งเลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็นงานต่อท้ายไม้กระถินเทพานะครับ เป็นงานต่อเอ้ยเป็นงานต่อท้ายไม้ไม้ขี้เหล็ก ไม่ใช่ไม้กระถินเทพานะครับ เป็นงานต่อท้ายไม้ขี้เหล็กนะครับ อ่าตัวไม้เป็นไม้ประดู่นอกนะครับ ไม้ประดู่แอฟริกานะครับ ประดู่แดงแอฟริกานะครับตัวนี้ สวยๆเลยครับ เป็นไม้คัดมาเลยนะครับตัวนี้ สองพันแปดร้อย นะครับ อ่าตัวรางเมตรยี่สิบนะครับ ระยะชักเจ็ดสิบนะครับ รางเมตรยี่สิบระยะชัก จากหน้าไกถึงประมาณตำแหน่งยางนะครับ อ่าถึงตำแหน่งยางเนี่ยเจ็ด เจ็ดสิบเซนนะครับ จากหน้าไกถึงตำแหน่งยาง จากปลายรางถึงตำแหน่งยางสี่สิบเซนนะครับ เป็นระยะชักเจ็ดสิบทิ้งปลายสี่สิบนะครับ รางยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับ หรือว่าเมตรยี่สิบนะครับ ตัวไก Easy Lock Stainless นะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพเหมือนเดิมนะครับ สึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ซ่อมให้ฟรีตลอดชีพนะครับ ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ อ่า ปีกค้างคาวเป็นปีกค้างคาวอลูมิเนียมนะครับ ความยาวห้าสิบเซนนะครับ ปีกค้างคาว เป็นปีกอลูมิเนียม รับยางได้ห้าชุดนะครับ อ่า อุปกรณ์ที่ให้ไปนะครับ ก็จะมีลูกดอกสองยางสองท่อ พี อี หนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งชุดแบบนี้นะครับ ตามตัวอย่างเลยนะครับ ในราคา สองพันแปดร้อย บาทรวมส่งปลายทางนะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ แนะนำให้โทรเข้ามาเลยนะครับ ใครสนใจรุ่นนี้ก็ ซี แซด ประดูนอกนะครับ ซี แซด ประดูนอกราง เค ทู นะครับ ซี แซด ประดูนอกราง เค ทู นะครับ จะมี ซี แซด ไม้กระถินเทพาด้วยนะครับ ตัว ซี แซด ไม้กระถินเทพาก็รูปทรงจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ มันจะ ออกแบบมาให้เป็นเป็นราคาถูกนะครับ ตัวนั้นก็ จะออกแบบมาคล้ายๆทรง ซี แซด เฉยๆนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเราเอา ปืน ซี แซด ตัวจริงนะครับ มาทาบเลยนะครับ ทำเป็นทรง ซี แซด ตัวจริงเลยนะครับ แบบปืน เหมือนแบบปืนจริงนะครับ ตัวนี้ สองพันแปดร้อย บาทนะครับราง เค ทู นั้นหนาทนทนแข็งแข็งนะครับ อ่า มีรูรับสาย พี อี เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ เวลาเราใช้งานเราก็เอาสายเข้าไปในอยู่ในรูนี้นะครับ ลูกดอกอยู่ข้างบนสายอยู่ข้างล่างนะครับ ใช้งานนะครับ เรามัดเชือกนะครับ เราใช้งานเราก็มัดเชือกให้มันอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ มัดให้ปมมันอยู่ข้างล่างนะครับ มัดให้ปมมันอยู่ข้างล่างเงี่ยงของลูกดอกนะครับ อยู่ตรงข้ามกับเงี่ยงนะครับ ให้มันอยู่ข้างล่าง เวลาเราใช้งานก็เอาสายเอาเอาปมไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็สายตกลงไปแล้วก็เอาลูกดอกทับไว้นะครับ ไล่ให้สายมันตกลงไปในร่องนะครับ อ่า เนี่ยครับ สายมันก็จะฝังในร่องนะครับ จะมีความปลอดภัยไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับ ก็ วิธีใช้งานเนี่ย อย่าให้สายมันขึ้นมาพันกับลูกดอกนะครับ อย่าให้สาย อย่าให้ปมสายมันอยู่ข้าง อย่าให้ปมสายมันอยู่ข้างบน นะครับ ถ้าปมสายมันอยู่ข้างบางทีมันทับมันหนีบนะครับ แล้วก็สายมันจะขาด อ่า บางทีสายมันอยู่ข้างบนนะครับ เอ่อเงี่ยง เอ้ย ไม่ใช่ ปมสายเนี่ยมันอยู่ข้างบน แล้วทีนี้เราจัดให้สายมันตกลงไป มันก็จะทับกันตรงขอบนะครับ แล้วมันก็จะขาดนะครับ ต้องให้ปมสายอยู่ข้างล่าง แล้วก็ไล่สายให้มันตกลงไปข้างล่าง ใต้ลูกดอก เอาลูกดอกทับสายไว้นะครับ เราใช้งานมันถึงจะไม่ขาดนะครับ ไม่เกิดอันตรายด้วยนะครับ มันจะปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ ไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับ ราง เค ทู เป็นรางออกแบบมาดูนะครับ มันจะเต็มร่องกับลูกดอกห้ามิลนะครับ ดู เราออกแบบมาให้ใส่ลูกดอกห้ามิลมันจะฟิตพอดีนะครับ นี่ถ้ามันตก ถ้าเราปล่อยลูกดอกตกลงไปแบบนี้เนี่ย มันจะขยับแทบไม่ได้เลยนะครับ มันจะฟิต นะครับ แต่ไม่ฝืดนะครับ ดูเวลายิงมันยังลื่นปกตินะครับ นี่ครับ ตอนนี้มันใส่กับลูกสี่มิลได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ใส่นะครับ เพราะมันจะหลวมนะครับ รางเราออกแบบมาให้ใส่ห้ามิลนะครับ แต่ว่าไกเนี่ยตอนนี้เราออกแบบให้ใส่สี่มิลได้ด้วยได้ด้วยแล้วนะครับ เผื่อฉุกเฉินนะครับ เผื่อฉุกเฉิน เผื่อเอาไปแล้วหา หาลูกห้ามิลไม่ได้นะครับ หรือว่าเรามีลูกสี่มิลอยู่แล้วก็ใช้ยิงได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าความแม่นยำจะลดลงนะครับ ตัวนี้มันออกแบบมาให้ใช้กับลูกห้ามิลนะครับ จะมีความแม่นยำสูงนะครับ สองพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ รุ่น ซี แซด ประดูแดงนะครับ ซี แซด ประดูนอก อ่า ซี แซด ประดูนอกราง เค ทู นะครับ ให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ ลืมไป อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูรายละเอียดของงานใกล้ๆนะครับ อ่ะช่องทางการติดต่อนะครับ ฝากไว้อีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ตามนี้เลยใครดูไม่ทันก็จุดกดหยุดไว้นะครับ ใครกลัวลืมรุ่นก็จดเอานะครับ ตัวนี้ ซี แซด ประดูนอกราง เค ทู นะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ รวมส่งอุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานตามนี้เลยนะครับ อุปกรณ์สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ลูกดอกลูกละหกสิบ บาทนะครับ ลูกห้ามิล ลูก ลูกสี่มิล ลูกละห้าสิบนะครับ ตัวนี้เป็นลูกห้ามิลจะอยู่ที่หกสิบ บาทนะครับ ยางชุดละหนึ่งร้อยนะครับ ท่อพร้อมสาย พี อี ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ แต่เราแถมไปให้ในชุดตามนี้เลยนะครับ เพื่อจะซื้อไปสำรองอีกนะครับ หรือสามารถสั่งซื้อที่หลังก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ